พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอตอนที่81เรื่องพระมหากัสสปะเทระและเรื่องพระอนุนทระพระมหากัสสปะเทระเป็นพระมหาสาวกองค์ที่3ของพระสมณโคดมพุทธเจ้ามีอายุยืนมา ถึงหลังพุทธะปรินิพานแล้วในขณะที่พระพุทธองค์ยังทรงพระชนอยู่ท่านไม่ค่อยมีบทบาทมากนักเพราะท่านยึดมั่นอยู่ในธุดงควัดจึงพำนักอยู่แต่ในป่าเป็นประจำหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพานแล้วท่านเป็นกําลังสําคัญในการทําปฐมสังขายนาสืบทอดพระธรรมวินยัยท่านหนึ่งในพระศาสนาข้อความในทีขณิกายมหาปรินิพานสูตรกล่าวว่า เมื่อพวกเจ้ามันลักษระตย์อัญเชิญพระบรมศาสดาขึ้นสู่จิตกาทานแล้วก็ไม่สามารถจะจุดไฟให้ติดได้เนื่องจากเทวดาผู้เคยอุปถัมภ์พระมากัสสปะมาในการก่อนทราบว่าพระมากัสสปะกำลังเดินทางจากเมืองปาวามาสู่กรุงกุสินาราเพื่อถวายบังคมพระบรมศาสดาเทวดายังบันดาลไม่ให้ไฟติดจิตกาทาน ครันพระมากัสปะและสงห้าร้รูปมาถึงและได้ถวายบังคมพระบาทของพระาศาสดาแล้วไฟก็โผล่ขึ้นเองด้วยอนุภาพของเทวดาเมื่อเสร็จสิ้นการถวายพระเพลิงและุนพรามแบ่งพระบรมสารีริกธาตุแล้วต่างก็นำไปสร้างสถูปไว้บูชาในนครของตนหลังจากพระผู้มีพระภาคเจ้าปร,รินิพานได้ส่เดือนท่านจึงชวนภิกษุทั้งหลาย กระทำสังขายนาพระธรรมวินัยพระมหากัสสปะเทระพำนักอยู่ณเวลวันตลอดมาต่อมาท่านพิจารณาว่าชีวิตของท่านจะยืนยาวไปอีกสักเท่าใดทราบว่าจากนิพพานในวันรุ่งขึ้นจึงตั้งใจไปนิพพานที่กุกุตะสัมปาตะบรรพศก็คือเขาสามลูกใกล้กรุงราชครึกตั้งจิตอธิษฐานว่าเมื่อน,นิพพานแล้วขอให้พูกเขาสามลูก จงมารวมเป็นลูกเดียวกันเมื่อพระเจ้าชาติศัตรูมาทรงกระทาสักการะก็ขอให้เขาทั้งสามลูกนั้นเปิดออกเพื่อให้พระเจ้าชาติศัตรูได้ทอดพระเนตรจากนั้นจงกลับปิดดังเดิมและขอให้สรีระคงดำรงอยู่จนกระทั่งถึงยุคพระศาสนาของพระศรีอริยะเมตไตรจะทรงช้อนสรีระของท่านไว้ในพระหัตถ์กล่าวคำสรรเสริญคุณของท่านแล้วจากนั้น เลงก็จะบรรดาลลูกพลงขึ้นเองเพลาผลานสรีระให้สูญสิ้นไปกล่าวกันว่าพระมหากัสปะมีอายุยืนยาวถึง120ปีอธิกถาอานันทะธีรปทานกล่าวถึงเรื่องพระอนุนว่าพระอนุนเป็นพระาชออรสของพระเจ้าสุโกธนะกับพระนางกีสาโคตมีเมื่อนับตามลำดับสากยวง พระอานนท์ก็เป็นพระอนุชาของสมเด็จพระบรมศาสดาและเป็นสาชาติของพระศิษฐะราชกุมารเมื่อพระโพธิสัตว์เสด็จออกมหาพิเนศกรมท่งบรรลุพระสัมมาสัมพุทธยานทรงประกาศพระธรรมจักรอันประเสริฐแล้วเสด็จไปกรุงกบิลพัทเพื่อโปรดพุทธบิดาในขณะที่เสด็จกลับกรุงราชครืแวะประทับที่อนุปยอัมภวันพระอนุ์พร้อมกับราชวงศ์ห้าองค์ และอุบาลีผู้เป็นภูสามาลาทูลขอบรรพชาอุปสมบทพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาได้ฟังธรรมกถาของท่านปุณณะมันตานีบุตรผู้เป็นหลานของพระอัญญาโกนธัญญะพระอน,นุลดำรงอยู่ในโซดาปฏิพลในพรรษาที่20พระพุทธองค์ทรงแต่งตั้ง ให้เป็นผู้ต่ปถากประจำท่านเป็นผู้เอาใจใส่ในการอุปถากมีความจงรักภักดีในพระบรมศาสดาแม้ชีวิตก็สละแทนพระพุทธองค์ได้พระอานนท์เป็นผู้ประกอบด้วยความทรงจำอันน่าอัศจรรย์เป็นผู้รักษาคลังพระธรรมของพระศาสดาทั้งที่ยังเป็นพระเสขะคือผู้ยังต้องศึกษาอยู่เพราะเหตุที่พระอานนท์เป็นผู้ทรงคุณคือความเป็นพระหูสูตรนั่นเอง หลังจากพระบรมศาสดาปรินิพพานได้สี่เดือนพระมหากัสปะประสงค์จะทำสังขานาพระธรรมวินัยเหตุจากสุพัทธะบุตริบัพชิตกล่าวจ่วงจากพระธรรมวินัยพระมหากัสปะเทระจึงเลือกให้พระอนุ์เป็นผู้วิสัชนาพระธรรมในส่วนพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎกครั้งนั้นพระอนุ์คิดว่าพรุ่งนี้จะทำสังขานาพระธรรมวินัย เรายังเป็นเสขบุคคลการจะไปประชุมร่วมกับพระศีระผู้เป็นอเสขะเป็นสิ่งที่ไม่สมควรเลยบังเกิดความอุตสาหาะเจริญกายยคตาสติภาคเพียรเป็นอันมากตลอดราตรีนั้นจงกรมอยู่จนล่วงมัชชิมยามดําริว่าเราอาจจะทำความเพียรมากเกินไปจึงลงจากที่จงกรมในเวลาใกล้รุง่งเข้าไปสู่วิหารด้ประสงค์จะพักผ่อนขณะที่กำลังเอน็นกายลงศีรษะ ยังไม่ทันถึงหมอนเท้าทั้งสองเพียงพ้นจากพื้นในระหว่างนั้นจิตก็หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายบรรลุอรตัตผลพร้อมด้วยอภิญญาหกและปฏิสัมพิทาสี่ในคืนก่อนวันประชุมสังคายนานั่นเองความเป็นพระอรหันต์ของพระอ,อนุนเว้นจากอิริยบททั้งสี่รันถึงเวลาทําสังคายนาภิกษุพร้อมเพียงกันแล้ว พระอนุลคิดว่าบัดนี้เป็นเวลาอันสมควรที่จะเข้าสู่ที่ประชุมเพื่อจะแสดงอนุภาพท่านพระอนุลผุดจากพื้นดินแสดงตนบนอาสนะในขณะนั้นบางตำรากล่าวว่าท่านหอบไปทางอากาศแล้วนั่งเหนืออาสนะของตนพระมหาัสปะเห็นอาการของพระอนุลดังนั้นทราบว่าพระอนุลได้บรรลุพระอรหันต์แล้วมีความรู้สึกว่าหากพระศาสดา ยังทรงดำรงพระชนอยู่พระพุทธองค์ก็จะพึงประทานสาธุการแก่พระอานท์ในวันนี้แน่แท้บัดนี้เราจะให้สาธุการซึ่งพระศาสดาควรประทานแก่พระอนท์ดังนี้แล้วพระมหากัสสปะได้ให้สาธุการถึงสามครั้งการต่อมาพระอนนท์ดำริว่า เราได้ดำรงชีพมานานถึง120ปีจนบัดนี้พระพุทธศาสนาแพร่หลายไปพอสมควรแล้วบรรดาภิกษุสงฆ์และเหล่าชนทั่วไปก็ยอมรับและปฏิบัติตามคำสอนของพระศาสดาด้วยความเลื่อมใสสมควรแก่าการที่เราจากนิพพานได้แล้วพระอนุ์จึงแจ้งแจ่เหล่าภิกษุและชนทั้งหลายว่าจากนี้ไปอีกเจ็วันเราจากนิพพานบรรดาผู้ที่อาศัยอยู่สองฝั่งแม่น้ำโรฮินี ได้ทราบข่าวต่างกล่าวกันว่าพวกเราได้อุปการรัฐพเทระมามากดังนั้นท่านจึงควรนิพพานในเขตแดนของเราพระอนุนทระทราบความแล้วก็คิดว่าชนทั้งสองฝั่งน้นํานี้ให้ความอุปการาชเจ,จเรามาเท่าเทียมกันหากเราจากนิพพานบนฝั่งใดฝั่งหนึ่งจะเกิดการวิวาทกันระหว่างชนทั้งสองฝั่งเป็นแน่จึงกล่าวว่าท่านทั้งหลายไม่ว่า จะเป็นผู้ที่อยู่หน้าฝั่งใดขอให้ประชุมกันอยู่ที่ฝั่งของตนเราจะกระทําให้พวกท่านได้รับความพอใจโดยทั่วนหน้าเท่าเทียมกันครั้นถึงวันที่เจ็ดท่านพระนนทีระจึงสำแดงฤทธิ์ขึ้นไปปริษฐานอยู่บนอากาศกลางแม่น้ำโรฮินีอธิฐานว่าขอปาฏิหาร จงบังเกิดมีแจ่สรีระของเราเมื่อเราดับขันธนิพ่านแล้วขอให้เตโชธาตบังเกิดเผาไหมสรีระเองและขอให้อธิธาตของเราจงกระจายลงไปทั้งสองฝั่งแม่น้ำเท่าเท่ากันครั้นแล้วก็เข้าสมาบัติในบัตดลบังเกิดเตโชธาตพุ่งขึ้นเผาไหมสรีระจ,จนหมดสิน้นอธิธาตของท่านกระจายตกลงยังสองฝั่งน้ำท่าเท่ากันพระราชา แห่งโกริยานครและกบิลพัทต่างก็สร้างพระเจดีย์ใหญ่บรรจุอธิหน้าสองฝากฝั่งแม่น้ำนั้นชดทั้งหลายต่างก็คร่ำครวญถึงพระเทระด้วยความอาลัยยิ่งพระจุนทเทระเป็นบุตรของพราหมวังคันตะและนางสารีถือกำเนิดที่บ้านนานละกะเป็นน้องชายของพระสารีบุตรออกบรรพชาเป็นสามเณร ตามพี่ชายตั้งแต่อายุเจ็ดขวบโดยมีพระอนุนเป็นพระอุปชาบรรพชาได้ไม่นานก็สำเร็จอรหัตผลพร้อมด้วยอภิญญาหกในขณะที่ยังเป็นสามเณรภิกษุทั้งหลายนิยมเรียกว่ามหาจุนทะหรือจุนทะสมนุเทศชื่อนี้เข้าใจเรียกกันติดปากมาตั้งแต่ครั้งยังเป็นสามเณรอุปนิสัยของพระจุนทะชอบอยู่ในสถานที่สงบสงัดอันเป็นที่สปายะ ควรจากการบำเพ็ญสมณธรรมสมัยหนึ่งขณะที่พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่หมู่บ้านสามคามแขวนสก,กะเวลานั้นนิครนนาตบุตรเจ้ารัติผู้หนึ่งพำนักอยู่หน้าเมืองปาวาป่วยหนักก่อนตายได้คิดว่าลัธิของเรานี้ไม่สามารถที่จะช่วยให้ผู้ปฏิบัติตามสิ้นทุกได้แต่หากเราจะกลับคำสอนในขณะนี้ก็จะไม่มีผู้ใดเชื่อฟังจึงหาทาง ทำให้บริวารแตกแยกกันเพื่อพระบรมศาสดาจะได้แสดงธรรมโปรดในภายหลังเมื่อในคนนาตบุตรถึงแจกกาละแล้วพวกนิครนแตกกันเป็นสองพวกเกิดขัดใจกันทะเลาะวิวาทกันว่าท่านไม่รู้ทั่วถึงเรารู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ต่างก็ถกเถียงกันตามความเข้าใจในสิ่งที่ตนได้รับฟังมาจากอาจารย์แม้สาวกกระหัตก็มีใจถอยกลับเห็นว่าธรรมวินยัย ที่ได้คนนาตบุตรกล่าวผิดให้รู้ผิดไม่นำออกจากทุกข์ไม่เป็นไปเพื่อความสงบไม่เป็นที่พึ่งอาศัยได้พระจุนท่าเถระนํานำความนั้นมาบอกกับพระอานตนทั้งสององค์จึงพากันไปกราบทูลความแก่พระศาสดาหรือคิดว่าเมื่อพระศาสดาพรินิาพานแล้วขอหมู่สงยงอย่าแตกกันเช่นนี้เลยพระศาสดาตรัสว่าดูก่อนอนทน ธรรมเหล่าใดอันเราแสดงแล้วจะเธอทั้งหลายด้วยความรู้ยิ่งคือสติปัฏฐาน 4, สสามารถปัานสอิทธิบาทสีอินทรีห้าพละห้พชฌชงกิตและอรยิยมรรคมีองค์8เธอเห็นภิกษุของเราแม้สองรูปมีวาท่าต่างกันในธรรมเหล่านั้นหรือพระอนุนทุนว่าข้าพระองค์ยังไม่ได้เห็นภิกษุแม้สองรูปจะมีวาท่แตกต่างกันในธรรมเหล่านี้พระศาสดาจึงตรัส สามารถคามาสูตรแสดงมูลเหตุของการวิวาทของประการคือภิกษุเมื่อเกิดความโกรธความลบลูความริษยาความโอ้อวดความเห็นผิดความถือมั่นในทิฏฐิของตนภิกษุควรละเสียให้สิ้นเพื่อระงับต้นเหตุแห่งการวิวาทจากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสารานิยธรรมรมอันเป็นที่ตั้งแห่งความรู้ถึงกันทำความรักทำความเคารพ เป็นไปเพื่อสงเคราะห์กันเพื่อไม่บีวาทกันเพื่อความพร้อมเพรียงกันเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน6ประการคือ 1. ตั้งกายกรรมอันประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณร 2. ตั้งวจีกรรมอันประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณร 3. ตั้งมโนกรรมอันประกอบด้วยเมตตาในเพื่อนภิกษุสามเณร 4. แบ่งปันลาบ ที่ได้มาโดยชอบธรรมให้แก่เพื่อนภิกษุสามเณร 5. รักษาศีลให้บริสุทธิ์เสมอกับเพื่อนภิกษุสามเณร 6. มีความเห็นร่วมกันได้กับภิกษุสามเณรอื่นทรงตรัสเตือนว่าพวกเธอพึงสมาทานสารานิยธรรมหประการนี้ประพฤติธเถิดข้อนั้นอยากเป็นไปเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขใ่พวกเธอตลอดกาลนานทรงแนะนำพระมหาจุนทะเทระว่า ให้เทียบเคียงกับพระธรรมวินัยที่พระองค์ทรงแสดงไว้แล้วและควรสังคายนาคือรวบรวมพระธรรมไว้เป็นหมวดหมู่เพื่อจะได้เป็นแบบแผนเดียวกันโดยถูกต้องทั้งเนื้อความและพยัญชนะทั้งนี้เพื่อความยั่งยืนของพระศาสนาต่อไปในอนาคตจากนั้นยังส่งแสดงภาษาที่กระสูตร ให้คำแนะนำว่าหากมีเจ้ารัฐทีอื่นใดมาสอบถามถึงอนิสงค์ของฌานสีว่าเพื่อหวังผลอะไรให้ตอบว่าหวังที่จะเป็นพระโสดาบันจะได้ตรัสรู้ต่อไปในเบื้องหน้าพระสกทาคามีเพื่อจะได้ตรัสรู้ต่อไปพระอนาคามีซึ่งจะกลับมาเกิดอีกเพียงครั้งเดียวพระอรหันเพื่อความหลุดพ้นจากอสวะทั้งปวงพระมหาจุนทเทระ นอกจากเป็นพระธรรมกถึกแล้วยังมีความสามารถด้านอิทธิฤทธิดังในขุตกรนิกายธรรมบทกล่าวไว้ในคราวที่พระศาสดาแสดงยม,มกปฏิหารว่าพระจุนทะขณะนั้นยังเป็นสามเณรได้กราบทูลพระศาสดาขอแสดงปฏิหารแทนเมื่อพระศาสดาถามว่าเธอจะแสดงเช่นไรจุนทะสามเณรตอบว่าจะไปขย่าต้นว่าใหญ่ในชมพูทวีปนำผลว่าใหญ่มาให้มหาชนที่ชุมนุมอยู่นี้บริโภค และจะไปน,นำดอกปาริฉัดจากเทวโลกมาถวายพระาศาสดาแต่พระพทุทธองค์ทรงห้ามไว้พระมหาจุนทัธีระเคยทำหน้าที่อุปถากพระาศาสดามาก่อนที่จะทรงแต่งตั้งพระอานนท์แต่ก็ยังช่วยพระอานนท์อยู่ตลอดมาเว้นแต่เวลาที่ท่านต้องไปบำรุงพระสารีบุตรเถระเท่านั้นในการใกล้จะประิน,นิพานพระาศาสดาตรัสเรียกให้พระมหาจุนทะปษู้าสังคติเพื่อนอน,อน พักที่ฝั่งแม่น้ำกุกุธาก่อนที่พระาศาสดาจะเสด็จถึงสารวันกรุงศสินาราอันเป็นสถานที่ปรินิพานหลังจากพระาศาสดาปรินิพานแล้วในการต่อมาพระหมหาจุนทัทระก็นิพานแต่ไม่ได้มีรายละเอียดกล่าวไว้ว่าท่านนิพานเมื่อใดและอธิษฐานของท่านบรรจุอยู่ณที่ใด